สวัสดีครับก็เจอกันอีกครั้งนะฮะ วันนี้ผมจะทำตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับรถเลี้ยวโค้ง ในโค้งราบให้ดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะฮะโจทย์ข้อนี้นะครับผมได้มาจากที่เดิมนะฮะ ฟิสิกส์มัธยมปลายนะฮะ คุณเด็กหญิงฟิมมี่ถามมานะฮะ ลองดูครับ โจทย์เขาบอกว่ารถยนต์มวล 1,200 กิโลกรัมนะฮะเลี้ยวโค้งบนถนนราบที่มีรัศมี 120 เมตรนะฮะ เพราะนั้นเป็นไงฮะแล้วก็เขียน m เท่ากับเท่าไหร่ครับ m เท่ากับ 1,200 กิโลกรัมถูกต้องไหมฮะรัศมีหรือค่า r มีค่าเท่ากับ120 เมตรถูกต้องไหมฮะมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานระหว่างยางกับ พื้นผิวถนนเท่ากับ 0.8 มิวอะไรครับมิว s มีค่าเท่ากับ 0.8 หรือมิวเฉยๆก็ได้นะฮะ ในขณะที่อะไรครับรถเลี้ยวโค้งด้วยความเร็วเท่ากับอะไรครับ20 เมตรต่อวินาที เขาบอกว่าจงหาแรงเสียดทานในแนวตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ก็เป็นไงฮะวิธีทำก็ เราก็ลองเป็นไงฮะเขียนรูปออกมา ก็สมมติเป็นไงฮะรถคันนี้กำลังวิ่งอยู่ในทางโค้งราบเป็นไงฮะโจทย์บอกว่าอะไรครับโจทย์สมมุติตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางของอะไรฮะของโค้ง ระยะรัศมีมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ r มีค่าเท่ากับ120 เมตรถูกต้องไหมฮะวัตถุเป็นไงฮะหรือรถเคลื่อนที่ด้วยอะไรฮะความเร็ว ในทางโค้งเท่ากับอะไรครับ20 เมตรต่อวินาทีถูกต้องไหมฮะตรงนี้มีอะไรครับมีสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเท่ากับ 0.8 เพราะนั้นเป็นไงฮะถ้าวัตถุจะ เคลื่อนที่เป็นวงกลมได้จะต้องมีอะไรครับจะต้องมีความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางหรืออะไรฮะหรือจะต้องมีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางเพราะนั้นเป็นไงฮะแรงเข้าสู่ศูนย์กลางที่ทำหน้าที่ในการดันให้รถเคลื่อนที่ในแนวโค้งได้ก็คืออะไรครับก็คือแรงเสียดทานถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นเป็นไงฮะก็จะต้องมีแรงเสียดทาน F กระทำในทิศเข้าสู่ศูนย์กลางถูกต้องไหมฮะหรือในแนวอะไรครับในแนวตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของวัตถุถูกต้องไหมฮะวัตถุเคลื่อนที่ถ้าเราดูณเวลาทีใดๆวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปตาม แนวอัตรา เร็ว v เท่ากับ20 เมตรต่อวินาทีเพราะนั้นเป็นไงฮะ แรงเสียดทานก็จะตั้งฉากกับแนวการเคลื่อนที่ของวัตถุที่เป็นไงฮะเคลื่อนที่เป็นวงกลมนั่นเอง งั้นก็ทำสูตรเป็นไงฮะ FC มีค่าเท่ากับอะไรครับ mv กำลัง2ส่วน R ถูกต้องไหมฮะหรือ FC มีค่าเท่ากับอะไรครับมีค่าเท่ากับ mac นั่นเองโอเคนะฮะก็แทนค่า FC มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็มีค่าเท่ากับแรงเสียดทานที่กระทำกับ ระหว่าง ล้อรถกับผิวถนนถูกต้องไหมฮะก็มีค่าเท่ากับ m คืออะไรครับ m ก็คือ 1,200 กิโลกรัมคูณด้วยอะไรครับคูณด้วย v กำลัง2คืออะไรฮะ v กำลัง2ก็คือ20 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2ถูกต้องไหมฮะหารด้วยอะไรครับหารด้วย120มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ตอบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 4,000 นิวตันโอเคนะฮะ แต่ถ้าเรากวาดตาดู choice เป็นไงฮะบางคนใช้วิธีคิดอย่างนี้ได้ไหมฮะลองดูนะครับโจทย์เขากำหนดว่า โจทย์เขากำหนดมวลของวัตถุมาให้โจทย์กำหนด แรงเสียดทานระหว่างยางกับพื้นถนนมาให้เพราะนั้นเป็นไงฮะหาแรงเสียดทานแรงเสียดทานเรา รู้ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับสมมุตินะฮะ F ก็มีค่าเท่ากับอะไรครับมีค่าเท่ากับมิวอะไรครับมิว n โดย n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเนื่องจากวัตถุเป็นไงฮะวัตถุอยู่บนพื้นถนนราบเพราะนั้นเป็นไงฮะ n ก็จะมีค่าเท่ากับ mg ถูกต้องไหมฮะก็แทนค่ามิวอะไรครับมิว mg มิวโจทย์กำหนดมาให้ 0.8 ก็แทนค่า 0.8 คูณ m m ก็โจทย์ก็กำหนดมาให้เช่นเดียวกันก็คูณเลยครับ 1,200 คูณเลยครับคูณ g คูณ 10 ตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตอบเท่ากับอะไรฮะ 9,600 นิวตันคำตอบนี้เป็นไงฮะ คำตอบนี้ผิดนะครับ โอเคนะฮะคำตอบนี้ผิดนะครับเพราะอะไรครับ เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากวัตถุเลี้ยวโค้งด้วยความเร็วแค่อะไรครับ20 เมตร ต่อวินาทีเพราะนั้นต้องการแรงเข้าสู่ศูนย์กลางแค่เท่ากับเท่าไหร่ครับแค่เท่ากับ 4,000 นิวตัน เท่านั้นถูกต้องไหมฮะแต่ว่าค่านี้คืออะไรครับค่านี้ก็คือค่า แรงเสียดทานสูงสุดหรือแรงเสียดทานสถิตนั่นเองถูกต้องไหมฮะถ้าเราไปพิจารณากราฟของอะไรครับพิจารณากราฟของ พิจารณากราฟระหว่างอะไรครับระหว่างแรงเสียดทานกับอะไรครับกับแรงดึงให้วัตถุเคลื่อนที่ถูกต้องไหมฮะ แกน x เป็นแรง F ดึงวัตถุให้เคลื่อนที่ แรง F เป็นอะไรฮะแรง F เป็นแรงเสียดทานที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามแรง F เราจะพบว่าอะไรครับเราจะได้กราฟเส้นตรงในช่วงแรกแล้วกราฟจะตกลงแล้วก็ค่อนข้างคงที่ถูกต้องไหมฮะค่าสูงสุดตัวนี้คือค่าอะไรครับก็คือค่า Fs ถูกต้องไหมฮะค่าตัวนี้คือค่าอะไรครับค่าตัวนี้คือค่า FK หรืออะไรครับ สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิตตัวนี้เป็นสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานโทษนะฮะตัวนี้เป็นสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์ตัวนี้เป็นแรงเสียดทาน สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิตถูกต้องไหมฮะ เพราะในข้อนี้วัตถุเลี้ยวโค้งแค่อะไรครับแค่ความเร็วเท่ากับ20 เมตรต่อวินาทีเพราะนั้นเป็นไงฮะวัตถุไม่ได้ต้องการอะไรครับแรงเสียดทานสูงสุดหรือแรงเสียดทานสถิตที่ 9,600 นิวตัน มันต้องการแค่เท่ากับเท่าไหร่ครับต้องการแค่ 4,000 นิวตันเท่านั้นเพื่อให้วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วในโค้งเท่ากับอะไรครับเท่ากับ 20 เมตรต่อวินาทีโอเคนะเข้าใจตรงนี้นะครับ คลิป นี้ก็จบแค่นี้นะฮะคำตอบก็คือที่ถูกต้องก็คืออะไรฮะ 4,000 นิวตันข้อ 3 โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ